อ่า นอนนิ่งเลย
ถ่ายรูป
นอนนิ่งเลยอ่ะ
ชูสองนิ้วเลย
เล่นกล้องด้วยนะบอกให้ฮะ
ชูสองนิ้ว
ว้าเล่นกล้องด้วย เล่นกล้องด้วยเออตบมือหน่อย มามามา มีนมบ้าหลก
อ่า
อ้ายหาวแล้ว
เดี๋ยวแม่อาบน้ำแม่ก็จะป้อนนม เออ
มาเป็นมาเป็นนี่อันนี้ข้างๆไงเลยเนาะ ลืมตาก่อน ลืมตาก่อน ลืมตาให้พ่อถ่ายแวบๆก่อน
โอ้ย
ยิ้มให้พ่อหน่อย
ตัวจริงกับในวิดีโอไม่เหมือนกันนะ
มันก็ใหญ่นะใช่ไหม
ใช่
ฮะ
วิดีโอตัวใหญ่
เออวิดีโอตัวใหญ่ใหญ่
อืมขนาดในรูปถ่ายพี่เอ๋ยังว่าตัวใหญ่เลย
ไม่
นะไม่มี เครื่องนี้อ้ายร้องไห้เลย
โอ้ย เออ น้ำใจนะ
ไอ้ ไอ้อุ้มหน่อย อุ้มไหม
เด็กบางคนร้องเสียงดังกับหนูนะ